สนับสนุนโดยดอนเมืองโทเวย์ขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก
ท่านผู้ชมครับเมื่อสองปีที่แล้วพรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรในการลงชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แต่มาวันนี้ชัดเจนนะครับว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์ดูเหมือนไม่ต้องการหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์อีกต่อไปแล้ว
ใช่คุณเทพชัยครับเพราะถ้าเกิดว่าดูจากการเปิดฉากตรวจสอบกันเองของคนภายในครับนี่อาจจะเป็นรอยร้าวสำคัญที่กระทบต่อการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและที่สำคัญพื้นที่นี้ถือว่าเป็นฐานเสียงใหญ่ของพรรคเลยครับ เพราะสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นจะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งสสและสนามนี้จะเป็นพื้นที่วัดกระแสนิยมว่าคนกรุงเทพชื่นชอบพรรคใดและอยากเห็นพรรคใดเป็นรัฐบาลแบบไกลๆทันที การแถลงข่าวของนายวิลาศจันพิทักษ์อดีตสสกทมของประชาธิปัตย์ที่ระบุว่ามีข้อมูลการใช้งบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทที่ดูไม่โปร่งใสเกี่ยวกับการจัดซื้อเครื่องตีของโรงเรียนในสังกัดกทม ซึ่งนายวิลาศก็กล่าวย้ำในวันนี้ว่าสิ่งทำไปเพราะว่ามีผู้ร้องเรียนมาถึงแม้ว่าจะเป็นคนของพรรคแต่ถ้ามีหลักฐานก็ต้องมีการดำเนินการตนเองยืนยันว่าไม่ต้องการล้มใครและพรรคก็ให้อิสระในการทำงาน ซึ่งการทำงานของผู้ว่ากทมที่ผ่านมาตนมองว่ายังทำไม่เต็มที่และดูว่าผู้ว่ากทมจะไม่ค่อยอยู่ในประเทศสักเท่าไหร่และหากว่าคสช.อนุญาตให้มีการประชุมพรรคและพรรคมีมติไม่ให้ตนไปร้องเรียนกับปปช.ตนก็จะไม่ดำเนินการแต่หากกทมชี้แจงไม่ชัดเจนตนก็จะยื่นเรื่องต่อปปช.อย่างแน่นอนส่วนที่ศาลาว่าการกรุงเทพในวันนี้ตั้งแต่ สิบนาฬิกาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกทมเป็นประธานการประชุมผู้บริหารโดยมีผู้สื่อข่าวไปรอสัมภาษณ์ แต่ทันทีที่ประชุมเสร็จหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็รีบเดินออกจากห้องแล้วเลี่ยงที่ตอบคำถามกับสื่อมวลชน แหล่งข่าวจากประชาธิปัตย์กล่าวกับชั่วโมงที่ ยี่สิบหก ว่าหากมีการเลือกตั้งครั้งใหม่พรรคต้องเตรียมความพร้อมในการเสนอตัวต่อสังคมฉะนั้นภาพลักษณ์ของคนในพรรคต้องมีความโปร่งใส ยอมรับว่าการชุมนุมของกปปส.ที่มีแกนนำของพรรคหลายคนไปร่วมนั้น บางคนอาจต้องเว้นวรรคไปก่อน รวมทั้งต้องมีการเร่งการจัดการฐานเสียงในกทมไว้ด้วยเพราะถือว่าเป็นฐานสำคัญของพรรคที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนในการตั้งรัฐบาลครั้งหน้า ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถติดน้ำท่วมการสร้างสาธารณูปโภคต่างๆในช่วงนี้ของกทมจะต้องเร่งจัดการแต่ที่ผ่านมากทมไม่ตอบสนองกับนโยบายของพรรคเท่าที่ควร ขณะที่แหล่งข่าวจากกทมกล่าวกับชั่วโมงที่สิบหกว่าความขัดแย้งระหว่างอดีตสสของพรรคกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์นั้นมีมานานแล้ว แต่ที่ผ่านมาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์พยายามที่จะไม่ตอบโต้ผ่านสื่อเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาบานปลายและยอมรับว่าการทำงานของทีมรองผู้ว่าบางคนอาจจะไม่ตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของนักการเมืองในท้องที่ ทำให้เกิดความไม่พอใจสะสมและที่ผ่านมานักการเมืองในพรรคก็พยายามสะท้อนสิ่งเหล่านี้ไปยังผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อให้ช่วยแก้ปัญหา แต่เมื่อมีการประสานงานไปแล้วก็ไม่มีการตอบสนองจากกทมเว้นแต่จะมีแกนนำของพรรคและแกนนำของกปปสประสานงานไปยังกทมจึงจะมีการรับข้อร้องเรียนดังกล่าว ทีมข่าวชั่วโมงที่สิบหกลงพื้นที่ตรวจสอบโรงเรียนในสังกัดของกทมแห่งหนึ่งย่านพระโขนงพบว่ามีการสอนดนตรีและมีครูผู้สอนและอุปกรณ์ครบรวมทั้งเปียโนที่นายวิลาสแถลงข่าวด้วย ทั้งนี้มีการสอบถามนักเรียนในโรงเรียนก็พบว่านักเรียนส่วนใหญ่พอใจกับการเรียนดนตรีเพราะทุกคนได้สัมผัสกับเครื่องดนตรีและคุณครูก็เอาใจใส่ เมื่อพูดถึงกรุงเทพนะครับอีกหนึ่งปัญหาที่อยู่คู่กับคนกรุงเทพและปวดหัวกันทุกวันนี้ก็คือปัญหาการจราจรปัญหารถติดครับที่ผ่านมามีความพยายามในการแก้ไขปัญหาและล่าสุดครับกับมาตรการขอเวลาสามเดือนในการที่จะจริงจังกับการแก้ปัญหานี้และบอกว่าต้องดีขึ้นอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปัญหาสำคัญครับอยู่ที่วินัยของคนที่ขับขี่บนท้องถนนเองครับ
วินัยและมารยาทในการใช้รถใช้ถนนเป็นสิ่งสำคัญ แต่ปัจจุบันกลับพบว่าผู้ขับขี่หลายคนยังขาดสองสิ่งนี้ การตั้งชุดกองปราบจราจร แม้จะไม่ใช่มาตรการลงโทษที่รุนแรง แต่หากปล่อยปละละเลยให้ผู้ขับขี่ปฏิบัติตามอำเภอใจ ปัญหาการจราจรและอุบัติเหตุก็จะเพิ่มขึ้นจนแก้ไขได้ยาก
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ท่านรองผู้บัญชาการท่านรองอดุลและก็ท่านรองนิพนธ์ร่วมกับผู้การจราจรเนี่ย มากำหนดแนวทางปฏิบัติตามโครงการนะฮะที่ผิดกฎปรับแน่นะครับ ฝ่าฝืนกฎติดรถติดถูกจับแน่ ก็อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า เราไม่ประสงค์ที่จะจับท่านเลยนะฮะ ท่านอย่ามาจอดรถกีดขวางทางจราจรนะครับ ท่านอย่ามาตั้งของกีดขวางทางจราจร หรือทำให้ช่องทางการจราจรเนี่ย ไม่คล่องตัว ถ้าท่านไม่ทำเช่นนี้ ผมเชื่อว่าจะลดปัญหาการจราจรลงไม่มากก็น้อยก็ขอสรุปยืนยันว่าเรื่องไหน การกระทำใด ที่เป็นการกีดขวางทางจราจร ทำให้พี่น้องโดยส่วนใหญ่ ที่ไม่เกี่ยวไม่ข้องอ่ะ ไปไม่ได้เพราะมาจอดรถขวางเอาของมาตั้งวางขวางไว้หรือไม่ฝ่าฝืนไม่บัตรตามกฎจราจร เราจำเป็นจริงๆแต่นี้พอล็อกแล้วเนี่ยก็ต้องยก ถ้าไม่ยกมันก็ขวางอยู่ จอดกีดขวางโดนห้าร้อยอยู่แล้วไม่เกินห้าร้อยผมปรับห้าร้อย แล้วมาล็อกอีก นะครับก็โดนอีกห้าร้อย
จากการเปิดตัวโครงการกองปราบจราจรแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรการที่วางไว้ก็ยังพบว่ายังมีรถของผู้ใช้รถใช้ถนนและรถสาธารณะจอดกีดขวางทางจราจรปิดไปหนึ่งช่องทางจราจรค่ะ ถนนวิภาวดีรังสิตถูกจัดอันดับการจราจรติดขัดเพราะเป็นถนนเส้นทางหลักที่เข้าออกเมืองและเชื่อมไปได้หลายเส้นทางแม้กองปราบจราจรจะลงพื้นที่แต่ก็ยังพบว่ามีผู้ใช้รถใช้ถนนฝ่าฝืนจอดรถกีดขวางทางการจราจร
แต่ตำรวจเขาก็มาทุกวันนะมาเป็นเวลาใช่เลยเพราะว่ายิ่งช่วงเย็นๆนี่คือรถไม่ขยับเลย จะติดมากติดจนถึงค่ำอ่ะเขามาเรียก พ่อค้าแม่ค้าที่ขายแถวนี้ใช่ไหมคะคุยกันว่าจะแก้ปัญหากันยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอแก้ได้ก็คือเอาเหล็กมาวางเพื่อให้รถขึ้นมาข้างบนจะได้ไม่ต้องจอดข้างล่างรถจะได้ไม่ต้องติดอะไรอย่างเงี้ยเลย
มีบ่อยบ่อยมากค่ะก็วันหนึ่งก็หลายรอบอยู่บางทีก็ขายของไม่ได้เลยพี่ เพราะว่าเขาไม่ให้จอดตรงเนี้ย ก็ลำบาก แต่ว่าก็พยายามแก้ปัญหาคือให้ลูกค้าเข้ามาจอดด้านใน เพื่อที่จะไม่ต้องมีจอดข้างทางอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ติดอยู่ค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะแคบแล้วเวลารถถอยเข้าถอยออกมันก็มีปัญหาแต่ตำรวจเขาก็ไม่ช่วงหลังเนี่ยคือไม่ให้จอดเลย เขาก็มามามาขอร้องทางแม่ค้าอย่างเงี้ยค่ะว่าให้ช่วยคอยดูกันหน่อยไม่ให้รถจอดขวาง
กองปราบจราจรเป็นหน่วยเฉพาะกิจที่จัดตั้งขึ้นโดยมีตำรวจจราจรกลางกว่า หกสิบ นายลงพื้นที่ในการแก้ปัญหาจราจรร่วมกับจราจรท้องที่ในจุดที่มีปัญหารถติดอย่างคอขวดจุดตัดทางร่วมทางแยกทางขึ้นลงทางด่วนเน้นกวดขันปรับอัตราสูงสุดกับรถที่จอดกีดขวางทางจราจรในถนน สิบเอ็ด สาย เกิดคำถามตามมาว่ามาตรการนี้จะแก้ปัญหาการจราจรได้จริงหรือไม่
ปัญหาทั้งหมดนะครับเกิดมาจากวินัยของเราเองครับเราต้องรู้ตัวเองจะให้ใครมากำชับเรามาบอกเราคงยากนะครับ
ครับและช่วงนี้ติดตามข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องประเทศไทยโปร่งใสได้อย่างไรในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยระบุว่าคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดที่สุดคำนี้แปลว่าการปล้นชาติเพราะไทยยังไม่โปร่งใส ดัชนีไทยอยู่อันดับที่ แปดสิบห้า และในหนึ่งปีจะมีความเสียหายจากการคอร์รัปชันกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท ฉะนั้นทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจและสร้างคนดีให้มีมากๆเพื่อให้คนเลวมีน้อยลง พนักงานสอบสวนสน.ประเวศควบคุมตัวนายอนุเทพอุเทนสุดอายุ เจ็ดสิบแปด ปีอดีตรองปลัดกระทรวงการคลังผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลมีนบุรีคดีร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงจากแชร์ลูกโซ่ขายสเต็มเซลล์มายื่นคำร้องฝากขังครั้งแรก สิบสอง วันตั้งแต่ แปด ถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้ขณะที่ศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหลังจากญาติยื่นโฉนด ห้า ล้านบาทขอประกันตัว ราคาน้ำมันที่ตลาดไนเม็กของนิวยอร์กเมื่อคืนวันที่ เจ็ด ธันวาคมปรับตัวลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ เจ็ด ปีหลังจากที่ประชุมโอเปกไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับเพดานการผลิตน้ำมันใหม่ในช่วง หก เดือนข้างหน้าทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐและราคาทองคำปรับตัวลงเช่นเดียวกัน
หน่วยงานหนึ่งซึ่งกำลังตรวจสอบเรื่องอื้อฉาวในโครงการอุทยานราชภัฏอย่างเข้มข้น ก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงครับจนถึงขณะนี้สตงได้พบอะไรที่ผิดปกติบ้างติดตามคำตอบได้ในช่วงหน้าครับ